นี่คือขุมพลังฟ้าที่เร็วกว่าเสียง กองทัพไทยมีไว้เพื่อคุ้มครองผืนแผ่นดิน บินเร็วขนาดนี้ศัตรูยังไม่ทันเห็นตัว ก็หายไปจากเรดาร์แล้ว ข้อมูลเจาะลึก F สิบหก Fighting Falcon จุดเด่นของ F สิบหก ไทย ความเร็วเหนือเสียง ทำความเร็วสูงสุดได้มัค สองจุดศูนย์ห้า สองพันห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง พุ่งจากฐานบินถึงชายแดนได้ภายในไม่กี่นาที บรรทุกอาวุธหลากหลาย จรวด ไอ เอ เอ็ม เก้า Sidewinder ไอ เอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ เอ อาร์ เอ เอ็ม เอ เอ็ม ยิงกลางอากาศ ระเบิดนำวิถี พาเว พี เอ เค วาย ยิงเป้าหมายภาคพื้น ปืนใหญ่อากาศ เอ็ม สิบหก Vulcan หก ลำกล้อง บินเดี่ยวได้ จัดการศัตรูหลายเป้าหมาย มีเรดาร์ติดตามหลายเป้าพร้อมกัน ทำ dogfight ได้ดี โจมตีแบบหมุนไล่กันกลางอากาศ ทนทาน บินได้นาน ประจำการในไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด กว่า สามสิบ ปีมาแล้ว ข้อมูลน่ารู้ ความเร็วสูงสุด มัค สองจุดศูนย์ห้า เพดานบิน หนึ่งหมื่นห้าพัน เมตร นักบินไทยใช้ในการซ้อมรบโคบาโก และลาดตระเวนชายแดน